ครับ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะมาเล่นสปันกี้ phase สามจริงๆมันไม่ได้แค่ phase สามนะ phase สี่ phase ห้าแล้วก็ phase หกนะจริงๆมันมีแค่ phase หกนะ แต่จริงๆบางคนก็ ผมก็สปันกี้สปันกี้ เนี่ย เออทำไมหน้าเนียนโกเหียบอนเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฝีมือแฮกเกอร์เหรอ ไอจังหวะที่ผมไปดู ช่องคลอสเอ็มมันโคตรมันอะ แบบ เสียงโคตรก็ใช้ได้อะ จะลองสปอน บักไซมอนปากฉีกเลย เองไม่ทำอะไรมาให้ปากฉีกสเตอร์ทีนี้ มันมันไปทำท่าไหน มีกิมจิไซมอนด้วยเคยเล่นเลยสปันกี้ฝีมือใหม่ของเนนโกเบียปรอนเหรอ อยากลองเล่นละ ฮะ โอเค let's go ได้ พูดไม่ไม่นานพวกเราไปเล่นสปันกี้เฟสสามกันดีกว่า อายโย ผมจะ ทำไมเขามั่วว่านี่มันคือเฟสเฟสเจ็ดวะ ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนี่เฟสน่ากลัวละเองมั่วละ ประทานโทษ พูดมั่วครับประทานโทษ แต่ก็ต้องทำเสียงเลย ทำเสียงชัก
ว่าแล้วลูกกูไปไหนหมด
โอ้แม่
นั่นไอ้บอลมันขนเข้ามาหมด บอกว่าอย่าเอามันเข้ามา สองตัวนอนอยู่นู่น
อืมมันจะไปหาพ่อมันพ่อไปทำงานอยู่เดี๋ยวมา ไป เกี่ยว
พ่อไปทำงานอยู่ไหน
ไปซ่อมสายไฟ
มันได้ยิน
แม่กินขนมแม่หมดแล้วมาห้องนี้เลย
มันได้ยินเสียงมันวิ่งมันนอนอยู่นี่ โดดข้ามลงไปข้าม
โอ้
นู่นนู่นนู่นไอ้ตัวน้อยเออนั่น
มาเล่นจังหวะกันเถอะ
นั่น ลุกละลุกละไอ้ตัวน้อย ลุกมาหามึงละ
ก็ต้องเล่นเล่นจังหวะดีกว่า
มึงไม่ต้องเสือกมาหรอกมึงนอนไปเถอะ
โอ้
ดูดูจูนหลับคาอย่างนั้นเลย
คำหยาบ คำหยาบนะน่ะ
เห็นปะ เออ เออไอ้ว่านกระโดดลงมาอีก
สปอนกี้สปอนกี้เฟสสอง
ย่านได้เรียนกันนะพวกมึง
เคยเล่นแล้ว
อันนี้ไม่มีแมวเยี่ยวใช่ไหม
ราน <coughs> หน้าปกเขียนว่ารานแล้วไม่ใช่คำว่าสปอนกี้
บอกอันนี้มันชอบนอนที่ปลายตีนกูกูก็เหยียดขามาได้เลย
อี เป็นบ้าหรือเปล่า ยายเป็น บ้า มันเป็นยังไง เออ เออ เออ
หลับคาท่านั้นเลย
เอาไป
มันหลับคาท่านั้น
เออ
สปันราน
ของลงมากันหมด
รานเป็นคำว่ารานเนี่ย
กูก็อยากจะลงบ้างแต่ลงไม่ได้กูหลับอยู่
รานแล้ว รานแล้วเหรอ
นอนซะออด
โอเค มา เริ่มจากโอเลน ไปทำท่าใหม่
ไอ้ลูกชอบไปเยี่ยวห้องน้ำไอ้ตัวนั้นเนาะ
แลตตี้
เสียงเยี่ยวเมียของแขก
เอ็งไปทำฉาบชาบพูดแบบนี้ไหมเนี่ย อุ้ย
อ้อน อ้อนไม่ต้องขึ้นไปเลย
แต่ว่า
อ้อนมันมา สองลูกเลย
อุ้ยโอ้ เออ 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 โอ้ ไม่ทันจังหวะ โอ้
แค่เดินไปหามันอะแล้วเดินไปหามันอะ
ตัวใหญ่ด้วย
ยังไม่ได้จับมันเลย
แค่แค่คนดี ไหนก็แค่ปากออกมา
หนึ่งเดิน
จะมา
โอเค
ถ่ายรูปทานตะวันมาดิ
ลบก่อน เอ่อ พอดีคือว่า <laughs> วันด้ากำลังกินเนื้อเธออยู่ ฮะ กินเนื้อ
เพื่อนมาตั้งสองปีสาม
นี่เหรอที่เขาเรียกว่ากินเนื้อ
ออกนี่ไม่คิดถึงเพื่อนว่ามา
เป็น แซ่บ
อืม ได้มา มาเอาของไป
เองไม่เป็นไรเลยนะ
ไป มาไม่คิดไม่ได้จะกินโทร ถ่าย
จริงๆไอ้เสียงเสียงของคาเกอร์คนมันนะ
แกโทรคุยกับมัน
ลองฟัง โอ้โอ้
ไม่ให้ตอนไหนมันหาไม่เจอเขา เขามันไปเขามาเที่ยงไปกับเขา
เราไม่ช้าไปเล่น
เออ แต่ที่ใกล้ๆเที่ยวเดียวสามก้อนก็นั่น มีคนขายอยู่เนาะ ร้อยกิโล ร้อยเป็นเยอะ เอาขวดขวดน้อยไม่เหรอ น้อย
โอ้มัน มันมาก โอ้ โอเค ไหนมาลองเล่น เกม ไอเกมอันนี้มันก็ตลกนะนั่นแหละมงก็ไม่ดู ไอแบบเกมที่เราต้องต่อยโอเลนใช่ไหมชวน ต่อยให้ยังไง
เอสเบน
เขาเรียกว่าไอ้เจ็บใช่ไหม ให้มันขึ้นสกอร์ แหละ เอ็งทำไม เลย โอเค
เร็ว
โอ้ โอ้
อ่ะลูกแม่เต้นนะลูกก็เต้นดิ
อ่ะ
เต้น
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เราสู้จะ
เอาเต้น แม่ลูก
เออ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 
เอาขวดน้ำให้แม่ก่อน
อ่ะฮะ อย่างนี้แหละมาก่อหีแม่ยายมัน
เฟสสี่ดีกว่า เฟสสี่มี คนที่ คนที่ที่เสียบก็มีแต่แล้วก็ คือผม เป็นคน
ขวดน้ำเก่ามีด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับเกอร์เฟสสามเนี่ย
ใครไม่แน่ใจแม่จะติดไป
มันไม่อันเนี้ย
คนละขวด
มันไม่ มันแล้ว เฟสสี่อ่ะ ผมผมว่าเฟสสามนี่โคตร <coughs> มันจัดตอน
โลทอง
จริงๆอยากเล่นสปันกี้รีจอยมาก รีจอยหารีจอย เป็นสปันกี้ที่ผมชอบ เล่นมากแล้วก็อยาก ใฝ่ฝันว่าจะตามหาสปันไอสปสปงสปันกี้ รีจงรีจอยอะไรมองเนี้ยไม่ได้เลย เจอแต่แต่ รีเมคเนี่ยไม่เอารีเมค รีเมคเสียงเพลงมันไม่เพราะ มันไม่เหมาะกับคนรอ แต่ว่า mod ที่เขามีอยู่ เฮ้ย remaster เนี่ย ยังไม่ยอม จริง มี Incredibox Master ด้วยแต่ แต่ไม่ได้เล่นเนี่ยเสียดาย
เอาบีบแขนเนี่ย
สปอนกี้ สปอนกี้กี้ อะไรเนี่ยสปอนกี้เวอร์ชันนี้ น่าจะมาเอี่ยมสปอนกี้ยูทูบ <laughs> ฮะ พระเอก ไม่พอใจกับสิ่งนี้ว่าจักรวาลของเขากลายเป็นแบบนี้ได้ ฮะ แล้วเขาจะทำง่ายไงสปอนกี้ว้าวแต่ส ปอนกี้นี่มันยังดีเหลือเกิน ฮะนายจะรุ่งกินกันสปอนกี้รีเมคงั้นเหรอ ฮะทำไมจักรวาลนี้มีแต่เกรเกรเกรพระเอกก็เกร ด็อกเดย์พระเอก ด็อกเดย์ทำไมกลายเป็นพระเอก เอา เกรกลายเป็นกิซี่บิซี่ ตลก ฮะ ปีเสียมาเสีย หรอสปอนกี้ในไทม์ ตึงตึงตึง สปอนกี้ช็อกโกแลต รีจอยรีจอยรีจอยอยู่ไหน รีจอยสปอนกี้รีจอย มีแต่ remaster กับรีเมคเนี่ย ฮะสปอนกี้เบบี remaster อีกแล้ว เจอแต่ remaster กับรีเมคเนี่ยเอารีจอยเดี๋ยวขอรีจอย ผมอยากเล่น รีจอย ที่ผม เสียงถึงชาบ พักเกอร์เนี่ยผมชอบมากเลยนะ
งั้นไอ้ม่อนปวดฉี่แล้วมั้ง เอามันไปพี่พลเอามันไปส่งก่อนเปิดมันปวดฉี่แล้ว โอเคก็
เอาผมว่าเล่นสปอนกี้ สองจุดศูนย์ นี่มัน ให้ดูดีกว่าสปอนกี้รีบัสเตอร์
มันไม่ได้ปวดฉี่มันแค่มันขวดที่นอน
วาดเอาไปส่งนะจูนก่อนเลยให้มันฉี่ก่อนแล้วค่อยมันมาใหม่
เฮ้ยเฮ้ย